ก็ขอขมาแม่พักคงคานะครับ
แต่บางคนเขาติดสินบนไว้เยอะ
เพราะว่าเราใช้น้ำอาบ ก็เดี๋ยวเราไปชมงานกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ Let's study
เป็นไงขายออกขายออก
อ๋อ
พี่อะ
ตรงไหนครับ
ที่ว่าอยู่น้ำตุ้มอ่ะ
อ๋อที่ให้ดูใช่ไหม
เออที่พอจะออกบ้างไหม มีใครมีใครก็ได้ใครหาดูก็ได้
อ๋อต้องต้องดูครับว่าเขาจะไงครับหาดูเนาะ
เออ
เดี๋ยวไว้ร้อย
เอาแล้วเรียนมันเซอร์คนไหนอ่ะ คนนี้เหรอ
สองคนนะครับ
เรียนมันเซอร์ทั้งสองคนเลย
ครับผม <laughs> ไป
ที่ ที่วันใหม่ใช่ไหมรู้จักวันใหม่ป่ะฮะอ๋อห้องเดียว
ไปเดี๋ยวไปลอยกระทงกันครับ
ไปไปซื้อกระทงวัด
<laughs> อ๋อขายกระทงด้วยเนาะ
จ้า
นิต้าระวังรถนะลูก อ้าว ระวังรถระวังรถ โอ้คนเยอะเลยครับ
หิวอะไรอีกอะ
ฮะ
กูเต้ยมาแล้ว
ไฟไหน อ๋อ เนี่ยเหรอ ถ้าระวังรถ ไปซื้ออะไรก่อน ซื้อหมึกย่าง ซื้อกินก่อนเลยใช่ไหม เอาอะไรมั่ง ฮะอาติวไปเลือกนี่
ไปเลือกดิเตียว
ไป เอาไปเลือกดิลูก กินอะไร
เออไปลอยกระทงไปก่อน ระวังลูกระวังรถเนาะเออระวังรถระวังลาลูกรถยาเยอะนะวันนี้เนาะไปที่สระน้ำเลยนะเออ ไปที่นู่นแหละ
เอาน้ำไม่กินน้ำไหม
ไปสระน้ำเลยไปลอยกระทงกัน เดี๋ยวมาทางนี้นะที่ประป่าลอยฟ้านะแม่นะนะน้องจ๋ามาทางนี้เลยนะเออ ไปลอยกระทงกันก่อน โอ้โหปลาชอบเลยในกระทงป้าเนี่ย กระทงคุณแม่นี่เห็นแล้วปลาชอบ
ฮะ
เออ ที่ในสระนี่ปลาเยอะนะ เอออ้าวอธิษฐานให้ดีก่อนทำบุญเนาะทำบุญต้องอธิษฐานลูกเออทำความตั้งใจไว้จะได้บุญกุศลเกิดนะเออเอา ผ่านไปมาเนี่ยทำบุญกันหรือยังพี่น้องจ๋า
เด็กหญิงพิรดาธนูทอง
ไปดูเขาประกวด
หรือน้องออร์แกน
ไอ้นี่กัน
มาลอดสะพานบุญตรงนี้มา
ค่ะ
น้องออร์แกนครับขอเสียง
ทำบุญกันซะก่อน
ค่ะ
กองเชียร์น้องออร์แกนหน่อยครับ
โรงเรียนวัดบ้านกลางส่งเข้าประกวดค่ะน้องออร์แกนนะคะ
โรงเรียน น้องออร์แกนครับ เอ๊ะคนนี้นี่แชมป์เก่าของปีที่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้องมีความสามารถแล้วก็อ่ามี
ค่ะ น่ารักสวยแน่ค่ะ
น่ารักไหวพริบดีมากครับ คนนี้ต้องจับตามองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามครับน้องออร์แกน
ตัวเต็งใช่ไหมคะพี่ดา
ตัวตึงตัวเต็งของโรงเรียนวัดบ้านกลางแล้วคนนี้
ค่ะ
นะครับ สวยงามครับ
ค่ะ น้องออร์แกน จากโรงเรียนวัดบ้านกลางส่งเข้าประกวดค่ะ
วันนี้คุณครูมาเชียร์หลายท่านเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอ่าคุณครูทุกท่านด้วยนะครับที่อ่าให้ความสำคัญให้ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระธาตุมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถือว่าอ่าทุกท่านอ่าเป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ของโรงเรียนวัดบ้านกลางนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ได้เห็นโฉมหน้าค่าตาอ่าพี่จูนหลบหน่อยครับ นี่นะครับเป็นโฉมหน้าค่าตาสาวสวยหนูน้อยนพมาศทั้ง 12 คนนะครับ
ค่
อ่า
มีประกวดนาง
ะ
ที่ทาง
นพมาศด้วยนะครับ
อ่าทางผู้นำทุกท่านนะครับ แต่ละหมู่ส่งเข้าประกวดนะครับ มาในวันนี้อาขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง
ค่ะ
12 คนอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า มีความ
ต่อไปนะครับ
น่ารักสดใสมากค่ะพี่ยักษ์
ใช่ครับสดใสแต่ละคน โอ้โห
ค่ะ
ผมบอกเลยว่า
เชียร์ไม่ถูกเลยค่ะเรา
กรรมการหนักใจขนาดประหลัดบอกว่าต้องถอดแว่นตาดูแล้วประหลัดบอกประหลัดบอกต้องควักตังค์แล้วตอนนี้ท่านประหลัดอภรจะควักตังค์แล้ว หมายถึงให้ให้พิธีกรนะครับท่านประหลัด นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวขอขาไม้หน่อยครับ ขอขาไม้
ค่ะ
นี่มีลำวงด้วยนะ
ท่าน ขอขาไม้ให้กับหนูน้อยหน่อยครับอ่าลำดับต่อไปจะเป็นการ
เดี๋ยวไปลอยกระทงก่อนไหมหรือยังไง
อ่ารายงานตัวนะครับ แต่ละคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียกคะแนนจากคณะกรรมการนะครับ
ไปซื้อน้ำไป
นะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละหมู่อ่า train หนูน้อยมาอย่างไรนะครับอ่าเราจะได้เห็นความสามารถดูไหวพริบการพูด
ค่ะ
เดี๋ยวก็เยอะเองนะพี่น้องจ๋า
การการคุยนะครับ วันนี้วัน
ค่ะ
เออวันนี้
นี้เราจะได้เห็นนะครับ
บ้าน
ความสามารถนะคะ
พี่โจ ถือว่าอ่าผมให้การบ้านกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คณะคุณครูทำการบ้านมา
ให้มันยาวไปเรื่อยๆเลยจนถึงเส้นชัย เออเอา
ไปซื้อน้ำ
แล้ว นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ไปลอยได้ทำไมลูกเอ้ย
รอเจ้าหน้าที่ อ่าเตรียมขาไม้ครับ
ง่วงเลย
นะครับจะให้
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
นี่ก่อนพี่น้อง
น้องๆหนูน้อยนพมาศทั้ง 12 คนได้
นะ
เอาน้ำอะไรบอกเขาดิ
ค่ะเราก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะพี่ดาว
น้ำอะไร ตื่นเต้นครับขนาดผมจับไมค์ครั้งแรก
ค่ะ
ผมยังตื่นเต้นตอนนี้ก็ยัง
จ๋า
เดี๋ยวไปซื้อกระทงกันก่อนนะครับ
เออยังไม่ลอยก็ซื้อตุนไว้ก่อน อืม
ซื้อกระทงก่อน ครับ
ไปลอยก่อนลอยก่อนไปลอยกระทงกันก่อนอ่าลอยแล้วมาจากนี้เลยกินปลาป่าลอยฟ้ากันนี่น้องเอ้ยเออ นี่ลอดสะพานบุญกันนี่ นี่ บุญอยู่ข้างหน้านี่จะไปมองเลยลูกไปมองข้าง
นี่ตั้นอย่างนี้ลูก ตั้น เอาอันเล็กคนละอัน
ผู้เจนเนาะโอ้ยคืออยู่อีสานคืออยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
คนคนละ คนละกระทง เนี่ย
อืม
อันเล็กก็ได้คนละคนละกระทง
เหมือนอยู่สารคามเลยพี่น้องเลย
เท่าไหร่ครับ สี่สิบ
อ้าวไปลอยกระทงแล้วกระทงไม่เห็นมีกันละลูกนะ
อาติวเลือกเลย
ทำไมมีคนเดียวช่วยกันจับอธิษฐานไปลูกนะ เออ จับมือต่อๆกันไป เนาะเออช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่มันก็ลอยกันสักสามสี่คนก็ได้ไม่เป็นไร
เอาสามนะครับ
เออ จับมือจับไม้กันไปเนาะเอออ้าวอ้าวลอยกระทงเสร็จแล้วมาทางนี้นะติดประป่าลอยฟ้ากันนี่
สามครับสาม
อ่าลอดสะพานบุญนี่นี่มองเขานี่มองไม่เห็นบุญ นี่บุญลอยอยู่บนฟ้านี่นะบนหัวนี่
สาม ครับ
โอ้เอาโมทนาสาธุด้วยน้องเขาเห็นอยู่คนเดียว
อาเอาเผื่อไปให้พ่อด้วย
ไหนครับพี่หนู
เนี่ยไปกันเลยฮะ
แถวเนี้ยเนาะวัดไปกลางนี่เนาะ
ครับผม ไป
ไม่รู้ลูกใครเหล่าเต้าไม่รู้เอาเออคนไปกลางนี่แหละผมก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วจำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นใครอ๋อเอาโมทนาสาธุด้วยนะ
ไปลอยกระทงกัน
เออบุญกุศลครั้งนี้ไม่ไปไหนเราทำแล้วอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะโมทนาสาธุอะไรไอ้หนูแม่ไม่มาเลยเหรอแม่ไปไหนล่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดคงไม่ขายแล้วมั้งป่านนี้เนาะเออเจ๊น้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดเออเห็นแต่ลูกสาวแล้วแม่ที่ไหนล่ะ
ประกวดหมายเลขเก้าครับ
มากินปลาป่าลอยฟ้ากันก่อน
หญิง
สวัสดีจ้า
เด็กหญิง
เดี๋ยวมาตรงนี้มาลูกมา
เด็กหญิงพัชรวดีพราวพลพาวนะคะ
เออ มาตรงนี้เลยคนจะมา
หรือน้องพราวใจหมู่ 11 ส่งเข้าประกวดน้องต้นหอมค่ะ
ผู้ใหญ่จูนเตรียมตังค์แล้ว
อาชีพ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวันธิรานิธิไกรลาภชื่อเล่นชื่อต้นหอมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อยู่โรงเรียน
มีประกวดนางนพมาศด้วยนะครับกีต้าจุดทูบไปตีลูกทูบอ่ะ ทูบด้วย
ดูหนูนะคะ
สวดสวดครับสวดสวดน้องต้นหอมครับ
ค่ะขอบคุณน้องต้นหอมนะคะหมู่ที่
ขอบคุณครับ
11 นะคะส่งเข้าประกวดค่ะ
เอ็นดูด้วยนะครับ ท่านคณะกรรมการเอ็นดูด้วยเอ็นดูพวกผมสองคนด้วยแบบโคศกนี่ครับ
ระวังลื่นนะ
ว่าท่านกินเข่าอ่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข
อ้าว
อะไร
ไปตรงไหนตรง
โอเค เพราะมาก
ตรงริมนู้นน่ะ ตรงคนทางนู้นน่ะลูก
เอาชนะที่หนึ่งค่ะ
อ่า
เออทางนู้นน่ะ
วันนี้จะเอาที่หนึ่งนะ
อ้าว
อ่าขอบคุณน้องแกนนะคะ
สุดยอด
จากโรงเรียนวัดบ้านกลางนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
ต่อแถวเขาต่อแถวเขา
เป็นอย่างไรบ้างครับ การประกวดในรอบที่หนึ่งได้จบลงไปแล้วครับพี่จูนเดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ
ค่ะ
ได้มายืนด้านหน้า ครับหากคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย
อะด้านลงดิลูก
อาพี่สาวพี่อะไรก็แล้วแต่ครับที่ท่าน
พี่เลี้ยง
อยากให้รางวัลน้องๆทั้ง
ด้วย
12 คนนี้ สามารถให้ได้ในช่วงนี้เลย ขยับมาเลยลูกขยับมาด้านหน้าเลยลูกมาได้เลยครับ ท่านไหนอยากให้รางวัลรางวัลครับรางวัล
มาให้ รางวัลนะคะ รางวัลให้กับน้องๆค่ะ
มาได้เลยครับ มาได้เลยครับ
ติวรอพี่เขาก่อน
ท่าตาที่ใกล้ของอ่า
ค่ะ เชิญมอบรางวัลให้กับ
หนูน้อยทั้ง 12คนนะครับ
เนี่ยเนี่ยหลบเขาเนี่ยเขา นี่อยู่
มาให้กำลังใจหนูน้อยอามอบพวงมาลัยแล้วก็
อ่าไป ไปไป
อามอบ
ไปอย่างนี้ข้างๆพี่ตั้นเนี่ย
มอบรางวัลพิเศษอะไรก็แล้ว
ค่อยๆเดินดูคนด้วย
ค่ะ
แต่หากมันเยอะเกินอยากส่งมาหาพิธีกรก็ไม่มีไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ
อะนะครับมอบได้เลยนะครับมอบไปเลยสำหรับพี่น้อง
ตาคงไม่เข้า
มอบให้
ประชาชน
พ่อตา
น้อง
ใช่ครับที่เพิ่งเดินทางมาถึง
เลย
ๆเป็น
หาก
โอเคต่อไปตาน้องติวเตอร์ดีกว่า
แรงเชียร์แรงใจนะคะพี่ดาว
เออแมนแมนครับถ้า
ค่ะ
ค่ะ
หากยังเดินทางมาถึงนะครับบางท่านอาจเดินไปลอยกระทงเลย
เฮียยังอยู่รอดอยู่เลยฮะ
ไอเตอร์วางเลยลูก
หนูน้อยนพมาศก่อนครับให้กำลัง
ค่ะ
เฮียยังอยู่รอดอยู่เลย
ใจหนูน้อยทั้ง 12 คนโอ
ใจก่อนนะคะ
้ยสวรรค์ดีสวรรค์ดี
เออ
นะคะ
ท่านรอง
ให้รางวัลพิธีกรสองคนค่ะว้าย
ว่าตั้งสั้นจิห้วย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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณครับท่านครับ
พวกกอย
พี่ดาพี่จูนยังไม่มีค่าน้ำมันกลับบ้านค่ะพี่ดา
โอ้ข้อแหกโอ้พี่จูนต้องบี
ค่ะพี่ดา
โอ้ไปเกี่ยวเข่ากัน
เดี๋ยวนั่งเครื่องบินไปเกี่ยวค่ะ
อะนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านรองสมยศสุวรรณมุตนะครับที่
ค่ะขอขอบพระคุณท่านค่ะ
ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆครับ กับอ่าเราสองคนนะครับอะได้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
หนู
ฮะโอ้ย
ตั้งคน
หนูหนูหนูระวังตังห้าร้อยหล่นลูก
พวกกอยกำลังลอยกระทงอยู่เลย
นี่ เรานี่ต้องเป็นดูดูให้นะครับ เดี๋ยวตังตังหล่นหมด
ค่ะ ค่ะ
ความสนุกอยู่ตรงนี้ครับพี่จูน
ค่ะ ค่ะ
เบิ้งเปียงบ่เคยเห็นผู้ใดอยากกันให้เงินทางวันนี้ก็คือ
ค่ะ
เป็นการที่
รางวัลเต็มไม้เต็มมือน้องๆเลยค่ะพี่ดามคะ
โอ้ สุดยอดครับ
สาธุอธิษฐานให้ดีครับ
ครับทำบุญครับ
คุณพี่ผู้หญิง เออทำบุญต้องอธิษฐานต้องทานต้องตั้งใจนะ เออ แล้วจะได้บุญกุศลแรง เอออ่าตรงนี้แหละนะ
โอเคครับอะหนูน้อยครับสิบสองคนถอยหลัง
เออเอา เอาถ่าย YouTube ลงไว้หน่อย ถ่ายรูปไว้หน่อยลูก เออเอา
ตอนด้วยนะ
หลังหันลูก
ถ่ายมองกล้องหน่อย ใครคนไหนเนี่ยไอ้หนูนี่นะ
เดี๋ยวพี่สตาฟ
ดูกล้องหน่อยลูก
เอ่อรับน้องหน่อยครับ เดี๋ยวจะให้น้อง
เออเนี่ยแม่ดูที่พ่อก็ถ่ายไว้เนี่ย
ครับทำบุญที่วัดบ้านกลางนะครับ
พ่อหรือพี่ชายเนี่ยเหมือนกันเหลือเกิน พ่อเลยเออนี่แหละ
อ๋อครับ
จะบอกลูกคนอื่นก็ไม่ได้เลยเนอะเหมือนกันจริง ๆ เออนี่แล้วก็ได้บุญสูงบุญส่งบุญจากพ่อเนี่ย
ครับ สาธุครับ
เอออ้าวโมทนาสาธุด้วย
ครับสาธุครับ
นะ ความทุกข์จะได้ความไข้อย่ามีลูกพรุ่งนี้เฮงเฮงรวยรวยๆนะพรุ่งนี้นะเออพรุ่งนี้กลับไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งไป เออ
กระทู้ถูกส่งแล้วครับพี่จูน
หวยไปแทงแล้วก็ไม่
กินปลาหมึกกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ
ท้ายแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ